อ่ะหวัดดีครูหรือยัง
ใส่เสื้ออะไรเนี่ย
หวัดดีคุณครูหรือยังอ่ะอย่ามาตลกอย่ามาตลก
อ๋อ
เอ๊ะ
ใส่เสื้อเหมือนแบบกำนันน่ะ เหมือนกำนันหมู่บ้านอ่ะเออเออเออหัด
ผู้ใหญ่บ้านปะ ปะเจ๊ ล้างรอละ
หัดรู้หัดอะไรบ้างนะ
ล้างจานรอละ
ไม่ใช่มาแขกมาหัดยกของยกอะไรบ้าง
ตามมาสิ
จอดตรงนี้ได้นะ
ได้
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อล่ะ
ก็เพิ่งกลับมาไม่นานนี่เอง
โอ้ตายละ
ทุกคน มาหวัดดีผัวเขาก่อน
อีฟอร์ดอีเหี้ย
พูดเล่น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 นี่ผัว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีเพื่อนมา
นี่ ผัวข้า
อยู่กันกี่คนเนี่ยทำไมรองเท้าเยอะไปหมดน่ะ
สิบครับ
ฮะ
สิบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แต่ละคนดูใส่เสื้อใส่ ทำอะไรแทนเธอ
มันอาบน้ำถูหลังอยู่พี่
กำลังจะไปหาอะไรกินครับสวัสดีครับผมเรียบร้อยนะครับ
เออเออ เอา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 อันนี้
รูป
ไอ้บุ๊ก อยากเป็นเหมือนไซบีเรียนไหม
มาที่เจ้าของมาก อะไรอะทำไมจะมีต้องมีปีกมีอะไรเนี่ยทำไมแต่ละคนดูเหมือนมีพิรุธมากเลยเนี่ย ฮะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร นวมนวม
ตาเยิ้มตาอะไรไปหมด
นวมนวมฟอร์ดนวมไปไหนนวมนวมหน่อย บุ๊กกัดบุ๊กที่สองไปไงบุ๊ก
บุ๊ก ดูข้างหลังมันก่อนดิ ทำไมหลังมันเหมือนมีน้ำร้อนลวกอะไร
ได้ มาเจ๊พร้อมแล้ว
เนี่ยพี่ครับ เหนื่อยไหมครับ
ไม่ไม่เหนื่อยค่ะ
ขออนุญาตใช้เสียงหน่อยนะทุกคนวันนี้
อีบ้า แล้วเสื้อตัวใหญ่มาก
ใช่ เขาบังคับให้ใส่
เอ อใจเธอเขียนเขียนอะไร อีฟอ
พูดจริงนะเนี่ย
แม่ อยู่แค่วันเดียวโอ้ยกินข้าวกินหน่อย อันนี้คือเรากับเธอเหรอ
ไม่
นี่คือฉันกับเธอเหรอ
ไหนรู้ไหมอันไหนอันไหน อันนี้ฟอร์ดอันนี้เจ๊ ก็ดูจากตรงนี้นะครับ
อีบอลบุรีกูกู เออ
กินข้าวหรือยัง
คิดถึงฉันไหม
คิดถึงมาก
ยังกอดทีได้ไหม
เออ
เออ
เออช่วยด้วย
ปิดประตูเลยเดี๋ยวเพื่อนได้ยินเสียง
ช่วยด้วย
ปิดประตูเลยเดี๋ยวไม่งั้นเพื่อนได้ยินเสียง เอาละทีนี้แหละเสร็จ
สิ
อ่ะขึ้นบนเตียงนะ
เออ
เมื่อวานส่งสติ๊กเกอร์อะไรมา